สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ 12 เมษายนนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้มีอีกหนึ่งลีกครับที่เปิดสนามฤดูกาล 2020 ให้เราเลือกติดตามชมติดตามเชียร์กันนะครับ คือศึกพรีเมียร์ลีกไต้หวันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ 1 คู่ครับ เป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับของศึกพรีเมียร์ลีกไต้หวันตั้งแต่นัดเปิดสนามนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างต้าถุงนะครับแชมป์เก่าเปิดบ้านพบกับรองแชมป์เก่าไทเปพาวเวอร์นะครับคู่นี้สถิติเก่าย่ำเจอกัน 4 เกมล่าสุดนะครับแชมป์เก่าต้าถุงเนี่ยทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับชนะ 2 เสมอ 2 นะครับแล้วก็สมดุลทีมเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนนะครับวันนี้ครับได้เล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับแม้ขุมกำลังนักเตะไต้หวันเนี่ยจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันครับแต่จุดแข็งของทางแชมป์เก่าต้าถุงเนี่ยคือนักเตะต่างชาตินะครับที่มีเกรดโดยเฉพาะคู่กองหน้านะครับอย่างทางมาร์คเฟเดรุสครับกับทางคูอาเม่ซูโอคูโอโมครับซึ่ง 2 คนนี้เป็นดาวซัลโวของทีมฤดูกาลก่อนครับเรียกว่าเป็นนักเตะต่างชาติที่สามารถสร้างความแตกต่างได้นะครับผมมองนะครับว่าเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นทีมที่เกมรุกดุดันครับฤดูกาลก่อนเนี่ยกดไปถึง 75 ประตูนะครับถือว่าเป็นทีมที่พลังเกมรุกเนี่ยทำลายล้างค่อนข้างดุดันเป็นอย่างยิ่งครับส่วนทางทีมนี้ครับไทเปพาวเวอร์เนี่ยเป็นทีมที่ทีมเวิร์กดีนะครับแต่เกมรุกเนี่ยขาดความดุดันแล้วก็นอกรังเนี่ยยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับวันนี้ครับไปเยือนทางต้าถุงครับซึ่งถือว่าจัดเต็มครับคู่กองหน้าตัวเก่งอย่างเฟเดรุสแล้วก็ทางซูโอคูโอโมเนี่ยต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ต้าถุงครับเป็นต่อ 0.25 ผมมองนะว่ากัดฟันเชียร์ทางเจ้าถิ่นครับเชื่อว่าแชมป์เก่ามีโอกาสที่จะเฮเต็มด้วยการประเดิมเก็บ 3 แต้มได้เชียร์ทางต้าถุงนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ